เขาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เพราะอะไรขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย ขอพลังงานของคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย เก้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน Justice พลังงานของคนราศีตุล ห้าดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม หกเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน เก้าถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุลม คนธาตุน้ำ ชัดเจนจริงจังจริงใจ เจ้าระเบียบ กล้าตัดสินใจ เป็นคนตรงไปตรงมา เป็นคนที่ทำอะไรแล้วจะต้องเป็นที่หนึ่ง หรือจะต้องชนะ เป็นคนที่โกรธง่ายหายไว ดูเหมือนเป็นคนที่ขี้โมโห เป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองในบางครั้ง แต่จริงๆ เป็นคนที่ถ้าหากว่าทำอะไรแบบตรงไปตรงมา สามารถอยู่กับคุณได้ พูดคุยกับคุณได้ หรือว่าเข้าอกเข้าใจกันได้ง่ายๆ จริงๆ มีความเฮฮาล้านลาในตัวเอง แต่อาจจะมีน้อยคนนะคะ ที่จะได้เห็นมุมรีแลกซ์ผ่อนคลายของคุณ โดยทั่วไปคนทั่วไปจะได้เห็นมุมเป๊ะๆ ตรงไปตรงมามุมดุของคุณนะคะ คนที่เชื่อมั่นในตัวเองกล้าตัดสินใจแล้วก็ไม่ค่อยยอมใครนั่นเอง เป็นคนที่มีอิสระในตัวเองมากๆนะคะ มีความสุขกับตัวเอง ความสุขของคุณเริ่มต้นจากตัวเอง คุณจะภูมิใจมากๆที่คุณสามารถทำอะไรได้เอง แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยความสามารถของตัวคุณเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปเขาคือใครนะคะ ใครที่ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป หกดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม สี่ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เจ็ดถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ สามดาบพลังงานของคนธาตุลม ห้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุน้ำ คนธาตุดินนะคะ พลังงานของเขาคนนี้เป็นคนที่อ่อนไหวโลเลนะคะ ข้อเสียก็คืออ่อนไหวโลเลคิดมากไม่ลงมือทำอะไรสักทีนะคะ ข้อดีเป็นคนที่มีความอดทน มีความตั้งใจไม่ยอมแพ้กับอะไรนั่นเอง คนคนนี้นะคะมีทั้งความเหงาความเศร้า ความเสียใจ ความเสียดาย ความผิดหวัง คิดมาก สับสน วกวน มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความสับสนในตัวเองนะคะ ไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ไม่มีความกล้า ไม่มีความมั่นใจ เหมือนจะทำอะไรที่ผิดพลาดไป รู้สึกไม่ค่อยภูมิใจในตัวเองสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ท้อ ก็ยังสู้ต่อ สู้แบบกระเพกกระเพก แต่เหมือนอยู่ไปวันๆชีวิตไม่ค่อยมีเป้าหมายที่ชัดเจนเหมือนคุณสักเท่าไหร่นะคะ หรือว่าอาจจะเพราะว่าความไม่ชัดเจนความหวั่นไหวความไม่กล้าของเขา เลยทำให้เขาไม่ค่อยมีเป้าหมายที่ชัดเจนหรือไม่กล้าที่จะทำอะไรด้วยตัวเองนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าถ้าหากว่าเขาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้วเขาจะปรับปรุงเป็นคนยังไงนะคะ เขาจะปรับปรุงไปยังไงนะคะ หากว่าเขาไม่ใช่คนเดิมเขาจะทำยังไงนะคะ หากว่าไม่ใช่คนเดิมนะคะ เขาจะทำยังไง เขาจะปรับเปลี่ยนปรับปรุงแก้ไขยังไงนะคะ ขอไพ่บอกที เริ่มต้นใหม่ สร้างโอกาสให้กับตัวเองใหม่ เซตเป้าหมายให้กับตัวเองใหม่ สิ่งดีๆ สิ่งที่รอคอย สิ่งที่ต้องการนะคะ The Devil นะคะ ทำตัวเองใหม่ให้มีสีสัน ให้มีเล่ห์เหลี่ยม ให้ทันคนทันเกม ให้กระฉับกระเฉงว่องไวนะคะ ไม่เอื่อย ไม่เฉย ไม่กลัวอะไร มีความกล้ามากขึ้นนะคะ กล้าลุยมากขึ้น กล้าตัดสินใจมากขึ้น สิ่งที่กลัว สิ่งที่รีรอ สิ่งที่ไม่ได้ทำอะไรสักที เพราะว่าจมอยู่กับความกลัว กลัวล้มเหลว กลัวผิดหวัง กลัวทำไม่ได้นะคะ พลังงานของเขาเหมือนเซตเป้าหมายใหม่แล้วลุยเลยนั่นเองนะคะ พลังงานของ The Devil เนาะ มีความเป็นปีศาจในตัวเองนิดๆด้วยนะคะ หรือว่าหากก่อนหน้านี้ไม่กล้าที่จะแสดงออกถึงความรัก มีเกณฑ์มากๆว่าจะแสดงออกถึงความรักมากขึ้นด้วยนะคะ 6ถ้วยนะคะ ความรู้สึกสิ่งดีๆที่ส่งมอบให้ต่อกัน หากมีปัญหามีประเด็นกับใคร ความรักความสัมพันธ์อยู่ในช่วงของความคลาคาซัง ปัญหาความไม่เข้าใจ ความหึง ความหวง รอคอยที่จะให้โอกาส รอคอยที่จะให้อภัย โดยเฉพาะคุณรอคอยอยากให้เขาปรับปรุงตัวเอง มีเกณฑ์มากๆนะคะ ว่าคนคนนี้จะปรับปรุงเป็นตัวเองเป็นคนใหม่ที่แบบพลิกใหม่แบบพลิกฝ่ามือให้กับคุณเลยนั่นเองนะคะควีนถือเหรียญนะคะ มั่นใจในตัวเองมากขึ้น แสดงออกถึงความรักมากขึ้น แสดงออกถึงความเป็นเจ้าของมากขึ้นด้วยนะคะ มีพลังงานของความคาดหวัง การแสดงออก เซตเป้าหมาย ลงมือทำนะคะ ความคาดหวังในความรัก การตั้งใจที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง โดยที่มีเป้าหมายชัดเจน แล้วก็อยากให้เกิดอะไรขึ้น ก็จะต้องลงมือทำสิ่งนั้นก่อน พลังงานของ7เหรียญเป็นการรอคอยที่จะเก็บเกี่ยวผลลัพธ์แล้วนั่นเองนะคะ อยากได้ความรักจากคุณต้องแสดงออกถึงความรักที่มีให้กับคุณก่อนนั่นเองนะคะ หยิบยื่นความรู้สึกกล้ามากขึ้น กล้าที่จะยอมรับความรู้สึกของตัวเอง กล้าที่จะแสดงออกให้กับคุณ กล้าที่จะยอมรับผลของการแสดงออกของตัวเองนั่นเอง สิ่งที่ไม่กล้า สิ่งที่กลัวก่อนหน้านี้นะคะ ความอยากที่อยากทำ คำพูดที่อยากพูดก่อนหน้านี้แล้วไม่กล้าที่จะพูดออกไป อาจจะคิดว่าคุณกับเขามีความแตกต่าง คุณดูดี คุณเก่ง คุณมีความเด็ดขาด คุณมีความชัดเจน บุคลิกดีนะคะ มีตัวเลือก มีทางเลือก มีความเจ้าชู้ก็ได้นะคะ เพราะมีพลังงานของเก้าถ้วยขึ้นมาด้วยเนาะ แล้วก็6เหรียญนะคะ ในมุมมองของเขา ในสายตาของเขาที่มองคุณ เขาคิดว่าคุณดูดี ดู perfect สำหรับเขา แล้วตัวเขายังไม่ดีพอนั่นเอง ยังไม่ประสบความสำเร็จมากพอนะคะ หรือว่าไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ คนที่ไม่มั่นใจในตัวเองนั่นเองนะคะ ที่เขาจะปรับปรุงตัวเองจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ความกลัวความไม่กล้านะคะ ที่มีอยู่ในหัวใจเขาจะสลัดออกไปแล้วปรับปรุงตัวเองเป็นคนใหม่ ให้ตัวเองมีความ fierce มากขึ้นนะคะ หรือว่ากล้ามากขึ้น มั่นใจในตัวเองมากขึ้น รักตัวเองมากขึ้น เพื่อที่จะได้กล้ารักคุณ เพื่อที่จะได้กล้าแสดงออกสารภาพรัก บอกรักกับคุณนั่นเองนะคะ ความสัมพันธ์น่าจะรู้จักกันแล้ว มีความคาราคาซังกันอยู่ มีปัญหากันอยู่ เพราะว่าตัวเขาก้าวๆถอยๆ หรือไม่กล้าสักทีก่อนหน้านี้ คุณพร้อมจะชัดเจน พร้อมจะให้โอกาส เพียงแต่เขาดูเหมือนมีความกล้ากล้ากลัวๆก้าวๆถอยๆ ไม่กล้าที่จะแสดงออกสักที จนคุณรู้สึกว่าหากว่าคุณกล้าหรือว่าคุณให้เขามากกว่านี้ ก็จะกลายเป็นคุณที่ให้เขามากกว่าที่เขาให้กับคุณ คุณเป็นคนชัดๆเคลียร์ๆในขณะเดียวกันคุณก็เป็นคนแฟร์ๆคุณให้ไปคุณก็ต้องได้ความรู้สึกนั้นกลับมา คุณรู้สึกว่ามันไม่แฟร์สำหรับคุณ คุณจึงหยุดความรู้สึกหรือว่าหยุดการให้ของคุณเพื่อรอคอยการตอบสนองของเขานั่นเอง คนที่ไม่กล้าก่อนหน้านี้ คนที่กลัวก่อนหน้านี้ คนที่ไม่เคยบอกรัก ไม่กล้าเอ่ยถึงความรัก ไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าเปิดเผยตัวเองถึงความรักที่มีให้กับคุณ เขานั่นเองนะคะที่กำลังปรับปรุงตัวเอง จะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เป็นเขาคนใหม่ที่มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ลุยมากขึ้น พร้อมมากขึ้น แสดงออกบอกรักคุณมากขึ้นนั่นเองนะคะ